สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งค่ะขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ว่ามีขนมปังนะคะ อย่างนี้ค่ะ ขนมปังยาว ถ้าบ้านเราเขาก็เรียกว่าขนมปังฝรั่งเศสเปล่าคะ อันใหญ่ๆยาวๆแบบเนี้ยค่ะ มันยาวนะคะ มันยาวต่อกัน อย่างนี้นะคะ และว่าก็ต้องถือกลับบ้านลำบากนะคะ ก็เลยหักมันให้มันเหลือครึ่งหนึ่งอะไรมั่งอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ถือใส่ถุงมาง่ายๆนะคะ บ้านเราเขาก็กินจิ้มกับนมข้นหวานใช่ไหมคะ ฝรั่งเขาก็กินกับหมูแฮมกินกับซอสนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นขนมปังของเมื่อวานนี้นะคะ แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยเขาให้มานะคะ เยอะเลยนะคะ เราก็จะมาโยนให้สมาชิกเรานะคะ สมาชิกของไอ้ว่าก็มากันเต็มอยู่นะคะ อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เดี๋ยวว่าต้องเตรียมขนมปังให้พร้อมก่อนถึงจะเรียกมานะคะ วันนี้อากาศที่ไอซ์แลนด์ก็ไม่หนาวนะคะ อุณหภูมิสององศา สององศานี่ดีมากๆนะคะ สององศาคือ คือแบบมันดีสำหรับพวกไอ้ว่านะคะ เพราะว่ามันไม่ติดลบ มันจะอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้ามันไม่ติดลบนี่แสดงว่ามันใช้ได้นะคะ เพราะเราแค่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวเดียวออกจากบ้านก็โอเคแล้วนะคะ ถ้ามันติดลบนี่โหยต้องใส่เสื้อสองสามตัวนะคะ กางเกงก็สองตัวถุงน่องอีกเป็นสามอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้มันสององศา สององศานี่สบายมากเลยสำหรับไปว่านะคะ เย็นสบาย ใส่เสื้อตัวเดียวก็ไปได้ทั่วทีปนะคะ ตอนนี้นะคะที่ไอซ์แลนด์มีภูเขาไฟระเบิดนะคะ ภูเขาไฟกำลังระเบิดนะคะ ไอภูเขาไฟนี่มันอยู่ห่างจากบ้านในว่าประมาณ สามสิบสี่สิบกิโลนะคะ ขับรถก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ภูเขาไฟระเบิดแล้วทีนี้มันระเบิดใกล้ๆกับถนนนะคะ มันก็เลยมีลาวานะคะ ไหล ลาวามันก็ไหลข้ามถนน ข้ามถนนมา แล้วคราวนี้ถนนน่ะ ริมถนนน่ะ มันจะมีท่อน้ำค่ะ มันจะมีท่อน้ำ มันจะมีโรงไฟฟ้านะคะ โรงไฟฟ้าแล้วก็ โรงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะผลิตน้ำร้อนนะคะ เขาจะเป็นโรงไฟฟ้าปั่นไฟแล้วก็ ผลิตน้ำร้อน เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพนะคะ มาผลิตไฟผลิตน้ำร้อนเพื่อแจกจ่ายให้กับ หมู่บ้าน แถวๆนั้นนะคะ ก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หมู่บ้านแถวนั้นนะคะ แล้วคราวนี้ลาวามันไหลมา มันไหลมาทับท่อน้ำร้อนนะคะ ท่อน้ำร้อนมันก็แตก ลาวานะคะ ไฟนะคะ ลาวานี่คือไฟนะคะ ไฟแมกมานะคะ จากใต้ดินนะคะ ไหลขึ้นมาจาก ปล่องภูเขาไฟนะคะ ภูเขาไฟกำลังระเบิด มันก็ไหลไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ภูเขาไฟ มันก็ มันก็มีแรงไหลออกมาปะทุมาเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้ ไอ้ท่อน้ำร้อนเนี่ย มันก็เลยแตก มันก็เลย แบบ ระเบิดอะ ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ แล้วคิดดูอุณหภูมิมันหนาวนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่นะคะ อุณหภูมิหนาวมากนะคะ ติดลบ ชาวบ้านก็ลำบากนะคะ แล้วคราวนี้ น้ำร้อนไม่มี ที่ไอซ์แลนด์เราจะใช้น้ำร้อนเป็นฮีตเตอร์นะคะ เป็น เป็นตัวที่ทำความร้อนทำความอุ่นในในบ้านนะคะ น้ำร้อนก็ต้องอาบน้ำร้อนล้างจานทุกอย่างต้องใช้น้ำร้อนหมดเลยนะคะ เพราะมันหนาว แล้วคราวเนี้ย มันไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ลำบากมากนะคะ คนก็วิ่งเข้าเมืองมานะคะ คนวิ่งมาในเมืองหลวงมาซื้อพัดลมร้อนกันใหญ่เลย เพราะว่า มันหนาวทนไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพัดลมร้อน ถ้าไม่มีแผ่นร้อนฮีตเตอร์นะคะ ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เห็นมีน้ำแข็งอย่างนี้นะคะ แต่มันก็มีภูเขาไฟเยอะค่ะ ภูเขาไฟที่ยังไม่หลับไหลนะคะ มีเยอะมากเลย แต่ว่าโยนไปนะคะ ห่านอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เนี่ยเขาเริ่มเห็นแล้วนะคะ เนี่ยเขาเห็นไกลมากเลยอะ เห็นไหมคะ เริ่มขยับเขยื้อนมาแล้ว ภูเขาไฟมันก็ยังมีนะคะ ยังมีควันอยู่ มันยังไม่ไม่ดับหลับไหลไปซะทีเดียว มันก็ยังร้อนอยู่ ตำรวจเขาก็ปิดถนนนะคะ ปิดถนนห้ามเข้าเมือง มาแล้วค่ะ ชาวบ้านก็เข้าบ้านตัวเองไม่ได้นะคะ นู่นมาแล้วนู่น เห็นไหมคะ เขาหูไวมากเลยอะ แต่ว่าโยนไปแค่ไม่กี่ชิ้นเอง หูไวมากเลย มากันตรึม นี่ค่ะ เลิกงานมานะคะ ก็สมาชิกก็มารอทุกวัน เพราะว่าเขาเคยได้กินนะคะ เขาเคยได้กินเขาก็มาหาว่าทุกวัน แต่ว่าก็เลี้ยงดูปูเสือกันมาหลายปีดีดักนะคะ เขาก็แผ่ลูกแผ่หลานออกมาเรื่อยๆ มากขึ้นมากขึ้นทุกปี นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็เพื่อนว่าให้ขนมปังมานะคะ ก็เลยได้มาเนี่ย ได้มาให้ <coughs> เอามาให้ห่าง แล้ววันนู้นนะคะ วันนู้นก็ เพื่อนว่าเขาก็ให้ขนมปังมานะคะ เขาทำงานที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ เขาก็ให้ขนมปัง ที่โรงเรียนเขากินเหลือนะคะ เพื่อนว่าเขาเก็บเก็บมาให้ว่านี่ แต่ว่าก็มาโยนนะคะนี่ เอามาโยนให้สมาชิก สมาชิกก็มากิน อิ่มหมีพีมันกันทุกตัว คนไทยใจดีค่ะ คนไทยใจบุญ เรามีน้อยเราก็ให้น้อย เรามีมากเราก็ให้มาก วันนี้ว่ามีมากเนี่ยว่าก็จะให้มากๆวันนั้นโยนให้อันใหญ่ๆนะคะ ไม่มีตัวไหนกล้ากินเลย ดูดิ สัญชาตญาณนะคะ เขามีการหวงของกินด้วยอ่ะ พอได้ปุ๊บรีบไปเลยอ่ะ <laughs> พอได้ปุ๊บรีบไปไกลๆเพื่อนเลยกลัวเพื่อนแย่ง สัญชาตญาณของสัตว์นะคะ เห็นไหมคะ มีความสุขไหม ได้แบ่งปันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่เขากินขนม ขนมเอแคร์นะคะ เอแคร์ของประเทศไอซ์แลนด์ เดี๋ยวว่าจะโยนอันใหญ่ไป เนี่ยดูดิ สัญชาตญาณของมัน มันหวงขนมมันน่ะ โห มีการเรียกร้องด้วยน่ะ เจ้าอีก เจ้าอีก วันนี้กินขนมเอแคร์นะคะ ใส่ช็อกโกแลต แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีม กินเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ แต่ว่าก็กินไปแล้วอันหนึ่ง กินเพื่อให้เอาฤกษ์เอาชัย เขาบอกว่าถ้ากินแล้วนะคะ อันนี้คือตามความคิดของคนโบราณนะคะ กินให้แบบมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าขนมมัน มันโป่งมันพองมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ขนมบอลลูนนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย มันเป็นเหมือนบอลลูนที่มันลูกใหญ่ๆนะคะ เป็นขนมเอแคร์แต่ว่ามันใหญ่กว่าเอแคร์ แล้วทีนี้มันก็ขยายตัวเหมือนบอลลูน เขาก็เลยบอกว่าถ้าถ้าเรากินแล้วเราจะโชคดีมีแต่มีแต่ความแบบอุดมสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะว่าโยนอันใหญ่ไปไม่มีตัวไหนกล้ามากินเลยอะ ฮะมีแต่ตัวมามองแล้วก็เดินหนี เห็นไหมคะ มันกลัวมันกลัวขนมปังอันใหญ่ เอาไอ้ตัวนั้นหยิบไปแล้วนั่นน่ะแม่มันฉลาดนั่น นั่นนั่นไม่กลัวนะมันฉลาดได้อันใหญ่ <laughs> โอเคค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าทำทุกวันนะคะ เนี่ยแบ่งปันทุกวันเลย เนี่ยค่ะ แบ่งปันทุกวัน เราก็มีความสุขทุกวันนะคะ เขาก็มาหาว่าทุกวันนะคะเนี่ย แบ่งปันทุกวันมีความสุขทุกวัน เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ อยู่ด้วยกันให้อาหารห่านจนจบคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ